กาละครั้งหนึ่ง เมื่อวันคริสต์มาสมาถึง ครอบครัวที่แสนอบอุ่นที่อาศัยอยู่ใต้น้ำกำลังฉลองคริสต์มาสกันอย่างสนุกสนาน ลึกลงไป
Twinkle, twinkle, little star,
ลึกลงไปอีก
how I wonder what you are.
และนั่นคือครอบครัวของปลาไหลคุงนั่นเอง
โอ้โห อาหารน่ากินจังเลยครับพ่อ
อ่ากินเลยลูกรักไหนบอกพ่อกับแม่มาสิว่าลูกอยากได้อะไรในวันคริสต์มาส
คือว่าเข้าไปเลยสิลูก
บอกพ่อผมเออ
เออ ผมอยากได้บัตรเครดิตครับ
เออคือพ่อนึกขึ้นได้ว่าต้องไปประชุม
พอดีแม่ลืมตากผ้าไว้หลังบ้านนะไปก่อนนะ
เคยเบื่อไหมเวลาจะซื้อสติกเกอร์ไลน์แอปพลิเคชัน หรือว่าจะเป็นไอเทมในเกม แล้วต้องร้องกรี๊ดเมื่อเห็นช่องใส่บัตรเครดิตแล้วเราไม่มี หมดปัญหาแน่นอนถ้าเพื่อนๆติดตั้งแอปพลิเคชัน Wallet by True Money ซึ่งถ้ามีเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องง้อบัตรเครดิตเลยทีเดียว แถมวันนี้เนี่ยยังมีแคมเปญที่เฟี้ยวสุดๆ นั่นก็คือบาทเดียวก็เฟี้ยวได้เพื่อนๆนะคะสามารถซื้อแอปพลิเคชันสติกเกอร์แล้วก็ไอเทมในเกมได้ในราคา หนึ่ง บาทเท่านั้น โอ้โห อาปากค้างกันเลยใช่ไหมและยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยซื้อแอปพลิเคชันสติกเกอร์ไลน์หรือว่าของในเกม มูลค่าบาทเดียวแล้วยังมีโชคชั้นที่ สอง นั่นก็คือลุ้นรับ Samsung Galaxy เอส เจ็ด มูลค่า สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาททุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่ง เครื่อง และ Gift Voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทอีกวันละ ยี่สิบ รางวัล รวมมูลค่า สองแสนสามหมื่น บาท โอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆ ร่วมสนุกและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ promotion dot true money dot com เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดแคมเปญนี้กันดีกว่าค่ะ แถมโปรโมชั่นนี้เนี่ยยังมูลค่าเพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้น และเงื่อนไขมีอยู่ว่าเพื่อนๆสามารถซื้อของเหล่านี้ได้ ราคาไม่เกิน สี่สิบ บาทเท่านั้น แต่ว่าเอ๊ะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆซื้อเกินกว่า สี่สิบ บาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆซื้อมูลค่าเกิน สี่สิบ บาท เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เงินคืนเหมือนกันค่ะ แต่ระบบเนี่ยจะคืนเงินสูงสุดไม่เกิน สี่สิบ บาทค่ะ ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยเราจะซื้อผ่าน WeCard Virtual Credit Card โปรโมชั่นนี้นะคะจะมีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสงวนสิทธิ์ให้กับเพื่อนๆที่ทำรายการผ่าน App Store และก็ Google Play เท่านั้นค่ะ หนึ่งสิทธิ์เนี่ยใช้ได้แค่หนึ่งหมายเลขเท่านั้นนะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ แป้งจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดู WeCard กันค่ะ เราไปที่โหมดของ WeCard นะคะ จะเห็นได้ว่าของแป้งเนี่ยสมัคร Virtual Credit Card เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่สมัครเนี่ยก็สมัครฟรีนะคะ กดเข้าไปกรอกชื่อ บัตรประชาชนอะไรให้เรียบร้อย ซึ่งเจ้าตัวนี้นี่แหละค่ะ เปรียบเสมือนบัตรเครดิตใบหนึ่งเลยนะคะ อันดับต่อไปเนี่ยแป้งจะพาเพื่อนๆไปซื้อแอปพลิเคชันกัน เมื่อเปิด App Store ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายเลย ให้เราไปตั้งค่าบัตรเครดิตกันก่อนค่ะ ไปที่ View Apple ไอ ดี นะคะ กรอกรหัสเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เข้าไปที่ Payment Information ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปที่ Mastercard แล้วก็ใส่รหัสที่เราสมัคร Virtual Credit Card เมื่อกี้ ลงไปให้ครบถ้วนเลยค่ะ ซึ่งภายในบัตรนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเลขบัตรเครดิตนะคะ วันหมดอายุของบัตรค่ะ แล้วก็ ซี วี ซี รหัสป้องกันความปลอดภัยนั่นเอง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดตกลงไปเลย เท่านี้นะคะ ก็ถือว่าเรามีบัตรเครดิตลงไปใน App Store ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ อันดับต่อไปนะคะ แป้งจะมาเลือกกันดีกว่าว่าเราจะซื้อเกมอะไรดีนะ ช่วงนี้มีเกมอะไรเด็ดๆบ้าง โอ้โห ตอนนี้แป้งเจอเกมแล้วค่ะ เกมที่แป้งจะเลือกนะคะ นั่นก็คือเกม Beat the Boss สอง นั่นเอง เอาล่ะ ซื้อกันเลยดีกว่า ชวบอือหือ จะเล่นเกมแบบนี้อีกแล้วนะเหรอ ใช่แล้ว โอ้ย และแล้วนะคะ เขาก็โหลดพรึบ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 ดูสิ เกมนี้เนี่ยทรมานบอสน่าดูเลยนะคะ มีปลาหมึกด้วยอ่ะ โอ้โห มีหนูกัดด้วยนะ อันนี้เนี่ยน่าแคสลง channel มากๆเลยนะคะ เมื่อเราทำการซื้อแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชันตัวเดิมค่ะ นั่นก็คือ Wallet by True Money นั่นเอง จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเข้ามาที่ My Wallet ค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยชวงเมื่อเรามาดูที่ประวัติการทำรายการนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแป้งเนี่ยได้ซื้อของไป สามสิบหกบาทจุดหนึ่งสอง เอาล่ะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเลขที่อ้างอิงนะคะ เราสามารถนำไปลุ้นโชคชั้นที่สอง เพื่อลุ้นรับ Samsung Galaxy เอส เจ็ด และ Gift Voucher ห้าร้อย บาทได้ด้วย วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เข้าไปที่โปรโมชั่นนี้นะคะ บาทเดียวก็เฟี้ยวได้ จากนั้นนะคะเลื่อนลงมาจะเห็นช่องใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับ Wallet นะคะ แล้วก็เลขที่อ้างอิง ใส่ลงไปเลย เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดส่ง ปิ๊ง
ขอบคุณที่ร่วมสนุกกับเรานะ ระบบจะคืนเงินให้ภายในหนึ่งวันถัดไป
อย่างที่บอกนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใจร้อนนะ เพราะว่าระบบเนี่ยจะคืนเงินให้เราแน่นอนค่ะ ภายในหนึ่งวันทำการนะคะ และก่อนที่จะจากกันนะคะ แป้งก็มีกิจกรรมมาให้น้องๆเล่นกันอีกแล้วค่ะ บน Facebook ของแป้งเองนะคะ เงื่อนไขก็คือน้องๆคนไหนนะคะที่ซื้อสติกเกอร์ไลน์แอปพลิเคชันหรือว่าไอเทมในเกมนะคะ ที่ผ่าน WeCard Virtual Credit Card ให้น้องๆเนี่ยถ่ายภาพยืนยันข้อมูลในการซื้อ แล้วมาโพสต์ในกล่องคอมเมนต์เพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีรับ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อย บาทจำนวน สี่สิบ รางวัลเลยค่ะ อือหือ แจกใหญ่แจกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยไม่เล่นไม่ได้แล้วนะจ๊ะ เรียกได้ว่าซื้อแอปก็คุ้ม แถมยังได้เงินติดกระเป๋าไปอีกด้วย และใครที่ยังงงๆกับเจ้า WeCard อยู่เนี่ย ยังไงก็ดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ จุ๊บๆ